ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำด้วย มาในนามแขกผู้ได้รับเชิญ สวัสดีครับทุกคนครับแม่แม่เอ้า ทำไมเขายังไม่คิดเดียว เธอสุดท้ายสิบ่มาอีก สวัสดีครับ อายุตัว จะไปไหนครับโบมามาทำงานสิครับ วันที่ยี่สิบมีงานนะครับแม่ วันที่สิบมีงานนะครับที่เจเจมอ มีจ้าโอ้ เซเว่นสักหน่อยหนึ่ง รถติดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เจ้าสิไปก็พอเข้าใจ โอ้ของแม่ดวงพรนะครับเจ็ดสิบห้าดวงขอบคุณครับแม่ไม่ได้ไลฟ์สดในเพจนี้นานมากครับ ถ้ากินข้าวเรียบร้อยแล้วครับกินข้าวกันหรือยังครับสวัสดีนะครับสวัสดีสองร้อยห้าสิบคนครับ รถติดครับรถติด รถติดมาก ทางปลอดภัย อยู่กรุงเทพแล้วครับแม่ มาสวอล์กนะครับวันนี้มาสวอล์กสวอตเขาเขาเรียกว่าสวอตสวอตอะไรสวอตนะพูดยังไงนะ อะไรตัวสะกดอะเขาเขาว่าอะไรวอตวอตแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าตัวไหนสะกดครับผมเลยพูดไม่ถูก สวัสดีสองร้อยเก้าสิบสองคนนะครับ พักผ่อนครับพักผ่อนบ้าง <coughs> สวัสดีครับ โล สูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโตโอ้แบตจะหมด ตัดโถเอ้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ กลั้นใจทนเอา สวัสดีครับสามร้อยสามสิบห้าคนขอบคุณครับแม่ขอบคุณหนึ่งร้อยห้าสิบดวงดาวนะครับ ยี่สิบสี่เมษาค่อยเจอกันนะครับยี่สิบสี่เมษาที่ไหนครับแม่ เอ๊ะทำไมจำคิวตัวเองไม่ได้เนี่ยงงมากเลย สวัสดีครับทุกทุกคนนะครับ ร้องเพลงกะเหรี่ยงดีกว่าวะเนี่ยอยากร้องเพลงกะเหรี่ยงอ่ะ อยากจะเด็ดมาดม หน่อย ทำไมรถมันติดอย่างนี้ เตอเตอเตอ ร้องเพลงฟังครับ อ๋อ บายโยละเน ซาอืจอ จอมาโลนา ซาอืจอ เตเอม สุลอนโคสวัสดีครับ เก มาดาเนตา บูทอเล มือกะหา ปะกะเน ที่ลอซา เมทีลอซาซูคือซาคือ เมนอบาเลปราดอนี ซาตม เซเลกเลกเกพอลอปจื เมโชโม เรปเก โอเลบลู สวัสดีครับ รถติดไหม ติดมากอ้าว ไม่เห็น มันบางที่จริง มันจะไลฟ์สดนานนะครับแม่ครับ ยี่สิบเจอกันนะครับใครสะดวกนะฮะแต่ก็เราขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ บาโยละเนซาอืจอ จอมาลอนา ซาอืจอ เตเร โซลอเนโค เก มาดาเนตา บูทอเล มือกหา ปะเกเน ที่ลอซา นมีที่จอนี้ทอกมี จอนี้เธอนา โอดอเล ตาสะพี เลกเล นบาเลเป ซีดี นบาตือเปปราซี คีกาเต เมตาวี เมตีลอซานี ยากากุ เมโนบาเล เพื่อดอนีสาตมือ เสเลกเลกเกพอลอปจื เมโทโม อีนนู เกปเก โอเลปลื จบแบบเท่ๆโอ้โหขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณอ่าห้าหมื่นห้าร้อยห้าพัน วิวด้วยนะครับแม่ครับ <coughs> ก็ฟังกันไปนะครับผมเนาะ ถ้าดูมามันมาการตอบเราโอเคไหมครับถ้าว่าถ้าถ้ามันโอเคก็จะได้ทำไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆก็มีเพลงหนึ่งที่ผมอัดไว้แล้วแต่แบบมันยังไม่ไม่พอใจนะครับเดี๋ยวไปอัดใหม่ ไว้ที่แฟนเก่า จบแบบที่จบแบบที่นี่ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีครับ ลองดูลองดูเดี๋ยวรอสดให้รอสดให้ <coughs> ร้องไม่ค่อยเป็นนะเก่งๆเวลาร้องอ่ะ ล่าสุด โง่ในสายตาเธอ สวัสดีครับนะครับอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับพอดีขับรถอยู่ครับก็จะล้อไปด้วยขับรถไปด้วยแหละครับ พอดีขับไม่ได้ขับเร็วนะแม่รถติด โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัย แกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา ให้ดีน้ำสุยาง ส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าทำแบบนี้เด้อล่ะ แห่งป่าหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป กะพอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข้าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต เฮา มือเจ้าไปดีมันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ <laughs> จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีนำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ ทำไมรู้สึกมันผิดเพี้ยนนะ เราเวทีเราเพี้ยนอ่ะ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้เข้าข้าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีนำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาสาวลงหลุม ผู้แขนส่งเธอดีใจนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผู้แขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจสำได้ เออ กลัวมันแล้วเพี้ยนเหรอ ตะตื้อตื้อตื้อ จบแล้วจ้าจบแล้วจ้า จบแบบพิธีอย่างไรมีความมาสองเฮา เป็นหวัด ยินดีนำน้องกับเขา บื้อเจ้าเอาสาวลงหลุม สวัสดีครับสวัสดีสี่ร้อยสี่ร้อยหกสิบเก้าคนนะแม่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกแชร์นะครับแม่ขอบคุณทุกแชร์ของเพลง cover ด้วยนะครับ ก็ผิดพลาดของมันมันอาจจะมันมาจะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะครับแม่เพราะว่า เราคือพูดตรงบางทีผมผมไม่ใช่ความรู้ความใหม่นะครับ ไม่ใช่รู้ความใหม่หรอก ก็ มาเป็นเพลง cover ผมก็เลยไม่ไม่ได้แกะรายละเอียดการใช้ อีสานขนาดนั้นครับ ก็อาจจะแบบ เพี้ยนบ้างพอบ้างแบบ สำเนียงแบบไม่เข้าบ้างอะครับ ก็กราบขออภัย ต้นฉบับ แล้วก็ทุกคนนะครับ นะครับ อาจจะมองไม่เห็น โอเคนะครับแม่บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวขับรถก่อนนะครับสวัสดีครับร้อนละโทรศัพท์ร้อนครับ